ยังอยู่กันที่เรื่องของทรัมป์นะคะ ทรัมป์เขาได้สั่งปลดที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติพ้นตำแหน่ง หลังจากที่มีข่าวอื้อฉาวเรื่องการทำแผนโจมตีเยเมนของสหรัฐรั่วไหลออกสู่ภายนอกค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐมีคำสั่งปลดไมค์วอลซ์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติออกจากตำแหน่งเมื่อวานนี้ พร้อมกับแต่งตั้งมาโค รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศ ให้ดำรงตำแหน่งแทนชั่วคราวในการปรับคณะรัฐมนตรีในตำแหน่งสำคัญของคนใกล้ชิดทรัมป์เป็นครั้งแรก หลังเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียเพิ่มเติมว่าเขาเตรียมแต่งตั้งวอลซ์รับตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติคนต่อไป พร้อมระบุว่าทำงานอย่างหนักเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติมาเป็นอันดับแรก ในช่วงเช้าแหล่งข่าวเปิดเผยว่าทรัมป์ตัดสินใจสั่งให้วอลซ์ออกจากตำแหน่งในทำเนียบขาว โดยวอลซ์อดีตสมาชิกรัฐสภาพรรครีพับลิกันวัย 51 ปีจากฟลอริดาเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในทำเนียบขาว หลังตกเป็นข่าวอื้อฉาวเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เกี่ยวข้องกับการสนทนาผ่านซิกแนลระหว่างผู้ช่วยระดับสูงด้านความมั่นคงแห่งชาติของทรัมป์ ทั้งนี้วอลซ์สร้างกลุ่มแชทซิกแนลซึ่งมีนักข่าวถูกเพิ่มเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นกลุ่มที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงวางแผนโจมตีทางทหารในเยเมน จนทำให้แผนการโจมตีดังกล่าวนั้นรั่วไหล สำหรับตำแหน่งที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติถือเป็นบทบาทที่มีอำนาจ ซึ่งไม่จำเป็นต้องได้รับการรับรองจากวุฒิสภาค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ